สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มได้นี้ค่ะ มาที่ชัยนาทเนาะได้ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างเจ้านี้อร่อยมากๆราดน้ำจิ้ม กินกันดีกว่าจ้า มาที่ใดแม่ส้มก็ต้องกินนะคะ แนะนำเลยเป็นร้านแบบบ้านๆเลยเพื่อนๆ อยู่ ที่ตลาดนัดแบบบ้านนอกบ้านนอกอะค่ะ แต่อร่อยเด็ด เนาะจิ้มไม่ติดจ้ะ อืม อร่อย อืม อร่อยอะ เด็กๆไม่อยู่ค่ะ อยู่ที่รีสอร์ท สำลักมาค่ะเพื่อนๆพริกมันฉุน เด็ด เสียงกระรอกนะคะ ที่เราวุบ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  เสียงนกกาเหว่าเลยค่ะ แซ่บมาก เปรี้ยว เผ็ด หวาน ทุลักทุเลหน่อยค่ะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมาเพื่อนๆ มีเพื่อนๆถามว่า อะไร คือแรงบันดาลใจที่ทำให้แม่ส้มมาทำช่อง YouTube เกี่ยวกับการกินอาหารเนาะ สิ่งแรกเลยตอนแรกแม่ส้มขอบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าแม่ส้มเป็นคนที่โซเชียลไม่เก่งเลยค่ะ เฟซบุ๊กเงี้ยเล่นแบบช้ากว่าคนอื่นเขามากเลยเพื่อนๆ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ส้มก็ไปดูยายนีเนาะ ยายนีก่อนแล้วก็มาดูแม่เจนนี่โจ เห็นเขากินแล้วแม่ส้มก็มีความรู้สึกแบบ เราก็แบบชอบกินผักอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอยากทำมาตลอด7ปีค่ะเพื่อนๆ แล้วแม่ส้มก็แบบ ไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง จนมีอยู่วันหนึ่งอยู่ดีๆก็อัดคลิปแล้วกะว่าจะให้เพื่อนน่ะ ดูว่าแม่ส้มเนี่ยทำได้ไหม คือใจจริงนะตอนนั้นน่ะก็คือว่า อยากทำคลิปเราไม่รู้เนาะว่าชีวิตเราจะยืนยาวไปขนาดไหน อยากทำคลิปเอาไว้ เผื่อว่าเราเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วลูกจะได้เข้ามาดูใน YouTube อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ <coughs> แล้วปรากฏว่า <coughs> ทำไป แล้วก็ได้ผลตอบรับดี แม่ส้มก็ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามา ดูแม่ส้มเข้ามากดติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ดีในระดับที่แม่ส้มคิดว่าดีนะคะ ก็คือว่าแบบ ก็ในระดับที่แม่ส้มพอใจอะค่ะ ถึงมันจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายอะไรเหมือนกับคนอื่น แต่ มันก็ดี และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมแม่ส้มมีแรงบันดาลใจอะไร หนึ่งก็คือดู ยายนีสวีเดน แม่เจนนี่โจโชแซบแล้วก็ตัวเองชอบกินผัก แล้วก็อยากทำคลิปเก็บเอาไว้ให้ลูกดูค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่แม่ส้มบอกเพื่อนๆไปว่าเดี๋ยวแม่ส้มจะ มาตอบในคลิปให้ฟังเนาะว่ามันคืออะไร มันคืออะไรถึงทำให้แม่ส้มมาทำคลิปในช่องกินก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็ ใครถามอะไรมาก็แม่ส้มก็ยินดีที่จะตอบค่ะ อะไรที่มันตอบได้เนาะแล้วก็อะไรเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรมา ถ้าแม่ส้มปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงได้แม่ส้มก็จะพยายามทำให้นะคะ แต่อะไรที่มันเป็นตัวตน เป็นสิ่งที่แม่ส้มเป็นมาหรือว่ามันมีความรู้สึกว่าเราทำไปแล้วแล้วมันแบบมันไม่ใช่ตัวเราอย่างเงี้ย ก็อาจจะขออนุญาตค่อยๆปรับปรุงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยแม่ส้มก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแม่ส้มเข้ามาดู ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> แม่ส้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มทำคลิปต่อๆไปเนาะคลิปของแม่ส้มก็จะเป็นอาหารบ้านๆเป็นอาหารที่แม่ส้มกินในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันก็จะไม่ใช่อาหารแบบแซ่บจูจี๊ดส้มตำอนุส้มตำอาจมีบ้าง กุ้งแช่น้ำปลาอาจมีบ้าง แต่ว่าอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพวกน้ำพริกผัก ซึ่งชีวิตประจำวันของแม่ส้มเนี่ย กินอยู่แล้วค่ะ เนี่ยก็คือสิ่งที่แม่ส้มอยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูเนาะแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันค่ะสำหรับปีที่ผ่านมา แม่ส้มขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาดูแม่ส้มรู้สึกดีใจมากๆเลย และแม่ส้มก็ขออำนวยขออำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกอย่างในสากลโลกนี้นะคะอำนวยอวยชัยให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามหรือคนที่ไม่ดูคนที่เข้ามาชมมาติอะไรเงี้ยขออำนวยอวยชัยให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสมปรารถนาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในปีหน้าที่กำลังจะถึงนี้นะคะ แม่ส้มดีใจที่เราได้รู้จักกันถึงแม้ว่าจะเป็นในช่องทางของสื่อโซเชียลถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นหน้ากัน แต่เราก็ยังได้คุยกันในการตอบคอมเมนต์กันแม่ส้มก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ